เข้ามาแล้วเหยียบลูกนะนั่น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  อ๋อเสียงคนแปลกหน้าใช่ไหมล่ะ โอ้ นั่น ลูกน้อยล่ะ ตัวนี้ล่ะ ไม่เอาเหรอ ไม่เอาเหรอ โอ้ เอาตัวนี้ด้วยล่ะ ตัวเล็กอ่ะ เนี่ย มาเอาเร็ว มาเอา โอ้ โอ้ มาเอาลูกไปนั่นน่ะ โอ้ย สงสารแท้น้อหลานน้อยเอ้ย อีแม่บ่ฮัก อีแม่ฮักลูกบ่เท่ากัน นั่น เอาไปทุแม่นั่นน่ะ โอ้ เบิ่งดูแม่เบิ่งดูแม่มาเอา มาเอาลูก นั่นน่ะ เออ เอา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 ถุมถุมถุม ตัวนี้ว่าเอาเอ้ยสปอยแท้ เอออะป้อนซะ เออ น่ะ เฮ็ดหยังน่ะทำความสะอาดปีก โอ้ลากลูกไป อะเก็บไว้ว่าซั่นนั่นเอายัดใส่ท้อง <laughs> ฮาร์ดคอร์แท้น้อ คักอีหลี จ้า อิ่มแล้วบ่ อ๋ออิ่มแล้ว จ้าแค่นี้ล่ะเนาะซั้น <laughs> จ้าบ่กวนแล้วจ้า